เดี๋ยวมาดูเจนไดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเก่านะครับ เก็บ นะครับ มือหนึ่งแต่เราขายราคามือสองนะครับ อันนี้แบต ผมชาร์จไว้น่าจะประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแบตยังเก็บไฟอยู่หรือเปล่า นี่ครับ เดี๋ยวมาดู ถอยหลังนะครับเดินหน้า เดี๋ยวไปลองขับกันครับ เกียร์หนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้สองแล้วนะครับ ดูสาม รุ่นนี้จะเป็นรถที่ คันเร่งนะครับ smooth นะครับ จะไม่ค่อยกระตุกเร็วเท่าไหร่นะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณ30นะครับ30 35นะครับ ไม่เร็วมาก แต่กำลังขึ้นเนินดี เดี๋ยวไปดูเนินนู้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ นี่ครับ ขึ้นสบายๆนะครับ ไม่ต้องแค่นนะครับ ไม่เร็วแต่ขึ้นเนินดีกำลังดีนะครับ เบรกหน้าดิสนะครับ เบรกเฉียบเลยครับ มั่นใจครับ ถ้าเราจะเร่งความเร็วเกียร์นะครับ ไม่ต้องหยุดรถนะครับ กด ตอนนี้อยู่1นะครับ2นะครับ3นะครับ เดี๋ยวมาดูความเร็วนะครับ สูงสุดนะครับ อยู่ที่30นะครับ ขับง่ายไม่โค้ง ฐานล้อกว้างนะครับ ไม่ตะแคงง่ายนะครับ เวลาเลี้ยวแบบหักศอก หรือแบบเราตกใจหักหลบ สิ่งกีดขวางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขึ้นเกียร์3บ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับมอเตอร์60โวลต์นะครับ นี่ครับขึ้นเบอร์3นะครับ สบายสบายเลยนะครับ กำลังดีครับคันนี้ คนน้ำหนัก150โลขับคันนี้ขึ้นเนินแบบเมื่อกี้นี้ขึ้นได้สบายมากเลยครับ ผมลงไว้ใน YouTube แล้วนะครับ ไมค์ก็คลาสสิกนะครับ หน้าตาเหมือนเวสป้านะครับผม โอเคครับ จบรีวิวครับ ตัวนี้แบตน่าจะยังใช้ได้นานนะครับ เพราะชาร์จไว้นานแล้วไม่เสื่อมนะครับ